เล่นเครื่องบินด้วย ตัวละ60 บาทนะคะ อยู่ที่บางแสนนี่แหละ พอดีไปเห็นคนอื่นเล่น เลยอยากเล่นมั่ง Marie เดินเถิบมาฝั่งนี้หน่อย เดี๋ยวมันไปพันกัน สนุกโอ้ สวยอยู่ นี่ฟ้าเริ่มครึ้มแล้วนะคะ เป็นเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งก็ตอนแรกจะชวนกลับแล้วแต่ไม่ยอมกลับ
เห็นเครื่องบินนี้อยากเล่นเลยอ่ะ
ดึงหน่อย ดึงตุ๊กตุ๊กหน่อย เออ บังคับเหมือนว่าวนะคะ Marie เดินสวนลมไปนะ
เหมือนหมา
<laughs> แหมอ๋อจะล่วงแล้ว <laughs> แล้วจะล่วงแล้ว ดึงตุ๊กตุ๊กหน่อย Marie ดึงเชือกอย่างนั้นเดี๋ยวพันกัน ปล่อยปล่อยเชือก ปล่อยเชือก ค่อยๆปล่อย <laughs> เออเออ หมุนปล่อยเชือกไปบ้าง เออ ตอนแรกนึกว่าจะปลิวไปกับสายลมแล้วนะคะ บอกให้พอปล่อยเชือกเขาเล่นปล่อยที่ ตัวปันได้เลยนะ <laughs> 60 บาท เอาอีกแล้ว เสียตังค์ทุกวัน ซื้อของเล่นทุกวัน <laughs> ปวดหัว โอ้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  <laughs> อะไรอะกระตุกแรงเลย อ้าย ไหน เดินไปไหนแล้ววะ ไหน มีควบคุมให้เครื่องบินบินผ่านหัวแม่ไปด้วย ไปไหนแล้ววะ <laughs> วันนี้อากาศครึ้มๆนะคะ ฝนเหมือนจะตกนี่แหละ ชวนกลับบ้านแล้วว่าไม่ยอมกลับที เล่นจนตัวแดงหมดแล้ว ไปกันแล้ว บางแสนก็มีเครื่องบินนะจ๊ะ เย้ ไปแล้วค่ะ